สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะห้ามอึดอัดหรืออารมณ์เสียกับคลิปทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น challenge มาอีกแล้วทุกคน
Y'all, this is so disgusting. I've never seen nothing like this in my life. I don't even buy these seedless watermelons.
ใช่เห รอ
I go to Sprouts, get a seedless watermelon. Look at this. I'm so glad I did not eat.
Watermelon แบบไม่มี seed เราทำอะไรกันอยู่เนี่ยห้ามอึดอัดใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นน้ำ watermelon ก็ได้แตงโมสีเหลืองมีแล้วแตงโมสีขาวก็มีบ้าง
แมวหน้าตาแปลกๆว่ะ
เอ้ย แมว
เดี๋ยวมาดูนางฟ้า
ดูร้านสิ หลบลิขสิทธิ์ เอลซ่าเฮ้ยน่ารักผมคิดว่าแบบนี้ถ้าแพงจะอึดอัดแต่ถ้าไม่แพงอ่ะไม่อึดอัดหรอก ความลับนางฟ้าเขาเรียกความลับนางฟ้าทุกคน อุ้ย อึดอัดอ่ะ ก็ต้องรอจนกว่าจะแห้งอย่างนี้เหรอไม่เป็นไรขนาดไปหาหมอฟันเลยอ้าปากนานเลยไอ้นี่โอเคอยู่ถ้าไปหาหมอฟันอึดอัดกว่าเยอะ อยากแอบว่ารักสัตว์ต่อหน้าเธอแต่ลืมใส่แว่น โอ๊ยเฉย อะไรเนี่ย
นี่ถามจริง
ไม่ได้กินนานมากโดนทีเดียวพอ
นี่ KFC กดเลยกูปะเนี่ย
ทำไม
นี่ไก่นุ่มไอ้เหี้ยชิ้นมันเท่านี้จริงเหรอวะ โอ้ขอแบนไก่นุ่ม
<laughs>
เกินไปว่ะ
เขากินไก่นุ่มกันไก่กรอบมาหนังกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหมเขาคงไม่พูดมั่วๆเพราะว่า KFC ก็แรงอยู่ นั่นสิ อ๋อหนอน แมงวัน คือมันลง เดินมาสักพักแล้วมันก็จะลงมาเองแล้วมันโตได้ไงวะเหมือนแบบคือถ้าทำความเข้าใจวงจรมันอาจจะไม่น่ากลัวกันทุกคนแต่แบบกูขอกลัวหน่อยละกันกรีดในใจ แตก เครื่องหั่นขนมปังคนบาปฮะแบบนี้ <laughs> พี่จะกินได้จริงเหรอ ผมถามพี่ เอาไปปาเป็นจานร่อนเหรอฮะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ว่าแล้วจิ๊กซอว์คุณได้ภาพแล้วใช่ไหมได้ภาพใช่ไหมได้ต่อใช่ไหมถ่ายลง TikTok ปล่อยจอยไปเลยเหมือนต่อเลโก้แล้วทุบทิ้งอ่ะทุกคน อย่าหวังดีทำความสะอาดท้องให้ฟรี <laughs> เหนาะเลยผมไม่อึดอัดนะเพราะว่าผมไม่มีทอง ก็ไปหลอมใหม่ ไม่หรอกทองของเราก็ต้องไปชั่งด้วยนะแต่ว่า ก็ตามนั้นนะเขาก็อาจจะเอาไปทำแบบนี้แล้วก็เอาทองเราไปนะครับ เพราะเกล็ดทองมันก็ไปหลอมใหม่ได้ใช่ไหมล่ะ ที่กรอง โหหินน้อยมากหอยน้อยมากมีแต่ขยะยิ่งเป็นหาดที่หน้าหาดมาไกลๆผมว่าขยะน่าจะโคตรเยอะเลยทุกคนเพราะมันมาค้างอยู่หน้าชายหาดได้ไงโอ้โหนี่ไม่ดีว่ะอึดอัดว่ะแต่บางทีเนี่ยก็เผลอมีหลุดคิดไปเหมือนกันนะว่าแบบเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลอะแต่แม่งมันอยู่บนโลกเราจริงๆนะเว้ยเหตุการณ์แบบนี้ ใส่เลยชอบอร่อยดี ใครไม่ชอบแต่ผมชอบใส่มากอร่อยมากใส่เยอะอร่อยเยอะปลาร้าด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาใส่หมดอูมามิ
Some guy was hiding in the toilet in our Airbnb.
มีคนซ่อนอยู่ใต้โถชักโครกกูถามจริง ออกมาจากตรงนั้นเลย หูเชี่ยกลิ่นแม่งลอยมาเลย <laughs> ออกมาจากตรงนั้นนะถ้าไม่อยากเห็นภาพต่อไปที่ไม่ควรดูตอนแบบกำลังกินข้าวอะไรเงี้ย แมคโดนัลล์บอกฉันซิว่าฉันจะเปิดมันยังไง กูรู้นะว่ามึงแผนไว้เพื่อจะให้กูเลอะหลังจากนั้นกูก็ไม่ต้องไปไหนละโอ้โหถ้าเป็นผู้หญิงหมายถึงว่าแบบใส่ชุดขาวแล้วเป็นผู้หญิงด้วยอาจจะถูกการเข้าใจผิดได้
Took this girl out on a date and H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 .
ออกมาเดทกับผู้หญิงคนนี้ คิดว่าไง เฮ้ย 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 <laughs> ดูอีกทีแล้วคุณยังไม่อึดอัด ใครไม่อึดอัดได้เฮ้ยใจแข็งมากอะถ้าไม่อึดอัดถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแบบอย่าให้มันรู้ว่าก้าวต่อไปเราจะทำอะไรอย่าให้มันเดาทางถูก ทำเหมือนจะกินแต่ไม่กินเพื่อ รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในตัว ก็เลยให้คนช่วย มีแบบตัวอะไรไต่ ใช่เปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอยู่อะเฮ้ยเฮ้ยมีจริงด้วย โอ้ แล้วดูอีกรอบพอรู้ว่าเป็นหนูเหมือนหนูกำลังไต่ตัวเราเลยอะ หมอบอกว่าฟันหน้าสามซี่ดูสวยดีนะ ไอหมอไว้มึงพูดใหม่อีกที แต่ก็มีคนที่ฟันหน้าสามซี่นะรู้สึกเหมือนจะเป็นทอมครูซหรือไงเนี่ยทุกคนนะมันเรียงสวยนะเนี่ยเรียงสวยเลยเมียปั่นกระทะไฟ
ชอบเมียกูเลย
ล้างกระทะ
กูก็ว่ามันหนักอะไรวะ โอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่เครื่องล้างจานด้วยซ้ำ
มึงล่อเอากระทะไฟฟ้าปั่นเลย
โอ้ my god เรียบร้อยอ่ะไม่ใช่จานแผ่นดีเจด้วยอะไรครับเนี่ยมันเข้ามาอยู่รวมกันได้ยังไง <laughs> เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเมื่อคืนอ่ะ <laughs> เซรั่ม เซรั่ม เซรั่มตา อุ้ย อุ้ยเซรั่มเพิ่มคิ้วคิ้วดก ดกยันหางตาเลย จะไม่พูดแล้วกันนะ แต่ว่าแน่ใจนะว่าเซรั่มน่ากลัวเลย นั่นแหละทุกคน นี่คือคลิปวิดีโอที่จะทำให้คุณอึดอัด ผมก็รู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับ คุณรู้สึกหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกคุณแตก หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบ แล้วก็อยากให้มี challenge อะไรแนวนี้อีก ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างกับเราทุกคนเหมือนเดิม ไม่ได้มานะครับ